Flashden.
เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมเวลา 10 นาฬิกาที่ถนนนครสวรรค์ซอย 12 นายสายัน พิลมกิจ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักการช่าง ลงพื้นที่ตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก คสล.พร้อมท่อระบายน้ำที่ถนนนครสวรรค์ซอย 12 ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ดำเนินงานโครงการก่อสร้างถนนคสล.พร้อมท่อระบายน้ำที่ถนนนครสวรรค์ซอย 12 โดยมีห้างหุ้นส่วนจำกัดซินิกไลน์เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้เพื่อติดตามงานโครงการดังกล่าว ตามกำหนดระยะเวลาในสัญญาจ้าง นายสายัน พิลมกิจ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจการจ้าง และเจ้าหน้าที่สำนักการช่าง จึงได้ลงพื้นที่ตรวจรับงานโครงการก่อสร้างดังกล่าว เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของการก่อสร้างที่เป็นไปตามแบบแปลนทางเทศบาลเมืองมหาสารคาม และให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จากโครงการดังกล่าวอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ในการดำเนินการปรับปรุง พัฒนาระบบสาธารณูปโภคอย่างทั่วถึง เทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้ให้เจ้าหน้าที่ลงสำรวจถนนภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามทุกสาย หากพบว่าถนนมีความไม่ปลอดภัย จะดำเนินการปรับปรุง เพื่อการสัญจรที่สะดวกและปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนต่อไป และหากพี่น้องประชาชนท่านใด ได้รับความเดือดร้อนในด้านสาธารณะ หรือด้านต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการอยู่อาศัย สามารถร้องทุกข์ได้ที่ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เทศบาลเมืองมหาสารคาม หรือทางเพจ Facebook เทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อเทศบาลเมืองมหาสารคามจะได้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงต่อไป
Flashden.